มาแต่เช้าเลย
มาแต่เช้ามาแต่ช้ามัวไปทำอะไรมาครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมไป เอาเหล็กมาครับผม
ถอยมาใหม่อีกแล้วครับ
ไปเหล็ก
บอกแล้วเอะอะซื้อวันนั้นเราไปลองมา เราก็ได้มาแล้ว
ดูยังไม่ได้แกะเลย
ชวนนั่น
เดี๋ยว
ยังไม่ได้แกะเลยครับ
เอามาตอนกี่โมงก่อน
เมื่อกี้
<laughs> เมื่อกี้
มึงดู
เพิ่ง landing ลงเมื่อกี้เลย
เพิ่ง landing เลยนี่
ยังไม่ได้แกะเลยครับ
ยังไม่ได้แกะเลยครับ
ใช่ครับ แกะสดไปเลยครับผม
เราประเดิมด้วยเหล็กอะไรแกะเหล็กอะไรครับเนี่ย
เย้แกะเหล็กหกด้วย
เหล็ก6เฮ้ยเอาเหล็ก6 tee off นะครับ
เฮ้ย
โอ้ยเปิดซิง
โอ้โหกิฟหอมกับเมียอีกอะ เข้าเส้นไงเฮีย
นี่เขาก็มีรอยให้แกะนี่เราเออ
อ้าว โอ้โห เหล่านี้นะ
เออการอะไร
ก้านอะไรนะ ABS
อันนี้เป็น KBS ครับ
110เลยเหรอ
ก็ลองตีดูแล้ว110แต่เป็น 110R
อ่า
ใช่ใช่ 110R พี่เตยบอกว่า club speed เราแค่ไม่
อันนี้คือไม่ใช่ซื้อเหล็กเดียวใช่ไหมเอาดีๆอย่ามาหลอกกันนะ
ไม่ก็เซตหนึ่ง
เซฟตี้
โอ้โหยังไม่ได้แกะสักอันเลยเฮีย
ไม่ได้ลองตีด้วย
เพิ่งมาเมื่อกี้เลย
เดี๋ยวนะคือนี่ไม่ได้แบบเซ็ตแบบว่าเหลือไม้หนึ่งไม่แกะนะแม่งยังไม่ได้แกะสักอันเลยนะเนี่ย
นะจำเทปที่แล้วได้ไหมล่ะที่เราไปเอาที่ไปลอง
ก็คือ
demo Dark Speed
เออ
Driver
เออ
ก็วันนั้นน่ะก็เจอผมชอบตระกูล King อยู่แล้วไงก็เลยลองตี King Tour กับไอ้
อ๋อ
King NB
ก็เลยสั่งของทิ้งไว้
King Tour แม่งสนุก ใช่ก็เลยสั่งไว้แล้วพอดีของมาวันนี้ ก็เลย
ได้โอกาส
ไม่คือถ้าไม่มาวันนี้ก็ตีไม่ได้นะ
อ้าว ถ้าไม่มาวันนี้
ถ้ามันนี้ตีไม่ได้เพราะเหล็กเก่าขายไปได้ประมาณ2 อาทิตย์แล้ว ดูหน้าเฟซนะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอจับ
เอ๊ เจอแฟนคลับซะแล้ว
สวัสดีครับผมการโบยโต้ครับ
สวัสดีมากครับผม
คือรอบนี้ต้องบอกว่าคือผมมีทีมแล้วหลังจากที่ซีซั่นที่แล้วโดนลุมนะ
ลุยเดี่ยวมานานใช่ไหม
คราวนี้นะฮะ ผมบอกเลยว่าผมมั่นใจมากว่า เหมือนจะแพ้ว่ะ
ไม้ก็ใหม่อะไรก็ใหม่
อะไรใหม่นะอะไรใหม่นะ
ไม้ก็ใหม่ เหล็กก็ใหม่ผมไม้ก็ใหม่ใหม่ไปหมด
ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาใช้เป็นคอบบ้าหมดแล้วนะครับถุง สุดยอดมากก็
เดี๋ยววันนี้มาดูผลงาน
จริงๆแล้วต้องบอกกันว่า EP นี้เป็น EP ที่ทุกคนรอคอยนะเพราะมันมีของรางวัลแจกอยู่จาก EP ที่แล้วที่ปริศนาไว้คือเสื้อวงโปเตโต้
ใช่ เสื้อวงโปเตโต้ครับผม
ใช่
แต่เราอาจจะทิ้งระยะ
พร้อมลายเซ็นพร้อมลายเซ็น
พร้อมลายเซ็น
ไปนานนิดนึง
เนี่ยนิดนึงนิดนึง
ก็อย่างคราวที่แล้วเราให้ทายกันว่าในซีซั่นที่2เนี่ย
EP 1เนี่ย
การแข่งครั้งแรกเนี่ย
ใครจะเป็นผู้ชนะ
ทีมผมกับน้องอีกคนหนึ่งชื่อจ๋านะครับกับทีมของเพชรกับของกันใคร
ทีมเพชร
ใครจะเป็นผู้ชนะ
จะชนะ มีคนมาคอมเมนต์เล่นเกมกับเราอยู่นะครับผมซึ่งก็ขอบคุณมากที่ร่วมสนุกกับช่องเรานะครับโปรดติดตามกด
ใช่
Subscribe ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมาจะได้มีของรางวัลมาแจกกันทุกๆ EP เลยแล้วกันนะแล้วแต่ว่า สปอนเซอร์ไหนจะเข้าแต่รอบนี้โปเตโต้เมิร์ดขอเข้าแล้วกันครับผม
เย็ดแค่
<laughs> กูเชื่อว่าไอ้จ๋าน่าจะทำสกอร์ให้ฝั่งผมได้เยอะมากเพราะมันตีบ่อยมากผมไม่ได้ตีออกรอบมาเกือบเดือนแล้ว
เวส จ่าน่าจะออกประมาณ90ใช่ไหม
ใช่
90นิดๆเอง
ต่ำกว่าบางวันมันก็ต่ำกว่า
เดี๋ยวไปเจอกันที่หลุมหนึ่งเลยพาสามเดี๋ยวเจอน้องจ๋าที่นู่นเลยนะ
ครับผม
โอเค
ไปเลยครับ
ทีมคุณมาแล้วเหรอครับ ทีมคุณมา
ขอแนะนำน้องจ๋าครับ
สวัสดีค่ะ
เอาแล้วมาลุมแล้วเอ้ยไม่ได้มาลุมแล้วมาแบบสูสีวันนี้
<laughs> วันนี้
ไง
วันนี้คือ มันไม่ค่อยมี energy นะคะ วันนี้ energy น้อยสุดละ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้แคตตี้เติมให้เอ้ยแคตตี้วะ
แพตตี้ใครอะ
แคดดี้ ให้แคดดี้เติม energy ดิ้งให้
คุณมั่นใจขนาดไหนว่าวันนี้
มาเนวพิตตี้ตลอดเลยนะ
มีจ๋าแล้วคุณจะชนะผมสองคนได้วันนี้
ก็พอมีคนทายมาว่าทีมผมจะชนะผมก็จะเลยตั้งใจนิดนึง
จริงเหรอเป็นคนไทยมาเหรอ
ใช่
มีในคลิปที่แล้ว
เว้ย
จากคลิปที่แล้วอ่ะมีคนไทยทีมพี่การมา
ใช่คุณนะไม่ค่อยว่างคุณตีกอล์ฟเป็นเดือนเลยตีได้ไงตีเป็นโปรทัวร์เลย
วันนี้หลุมแรกคิดว่าสกอร์ออกอะไรครับ
อาจจะเป็น โบกี้โบกี้
หลุมนี้เราเลือกสกอร์ดีที่สุดนะของแต่ละคนคิดว่าสกอร์ดีกว่าพี่การไหมครับ
โหน่าจะสู้ไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยไม่
เออไป
คุณ
ไม่คิดอะไรมากกูขอพาพอ
คุณ นาลีอุปถัมภ์หรือเปล่าคุณแมตช์เนี้ย
เฮ้ยใช่เขาบอกนายดูประถม แกหอจะออนไหม
เฮ้ย
เอ้ย อย่างนี้อย่าดูไว้เป็นเยี่ยงอย่างนะคะ ไม่ดีค่ะ ไม่ดี
หายบิดนะจ๊ะ
เพราะว่าตีหมุดผู้ชายค่ะ หมูผู้ชาย
อุ้ย
สวย
อุ้ยมัน
หายปะ
น่าจะสั้นนิดนึงปะโอ้ย
อุ้ยเด้งขึ้น
โชคดี
สวยงาม
สุดยอดคร
my team ครับ
ับ
my team
งอมงอมค่ะ
my team ครับ my team
อ่ะเร็ว
ไม่เป็นไรก็เอาช็อตยิงก็ได้ใหม่แกนได้
อย่าคิดเยอะ
หลุมแรกไง
ไปแล้วครับ นางเงือกน้อย mermaid หัวแตก
โอ้ย
เฮ้ยไม่ตกน้ำว่ะแต่มันข้ามไปต้นกล้วยตรงนู้น
ตู้แล้วนะต้องวางแล้วแหละ
ได้
ครับทีมเรายังมีกระบอก2ครับ นั่นไงตรงเป๊ะ
เออว่ะ
ตายป่ะ
ออนดีเฮีย
ตกน้ำเสียดอกขึ้น3ระยะ ตรงหลังประมาณ100 เมตร
เฮ้ย เฮ้ย ลูกหาย ไปดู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 
ตอนนี้ลูกของการคืออยู่ริมถนนครับมันไม่สามารถตีได้ ก็คือ free drop นะครับ ช็อต2ดูจะตีได้ยังไง
เฮ้ยสวยว่ะ
พี่จ๋าตีชิปมาจากตรงนี้นะคะ ไปตรงอ่าวแคดดี้ mark ไปแล้ว ส่วนนี้ลูกพัดจ๋าค่ะ
ช็อต2กันไปแล้วครับ วันนี้ขึ้นช็อต3
วันนี้ชิปไม่ดีเลยครับ ตอน feeling ไม่ได้เลย
30สั้นไปนิดนึง
3 on เฮ้ยเอาพาเลยเหรอ
เฮ้ยลงเลยดิ
double นะดิ โอ้ double นะดิ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่เลี้ยว
ดูดี
ไม่แต่
ดีแล้วดีแล้ว
ช็อตสี่
เบรก
สวยงาม
อ้าว
พัดโบกี้ พัดโบกี้ด้วยจ้ะ
โบกี้ดอทเราจะแก่ไหมปะวะ
ซึ่งคู่ต่อสู้เราพัดพานะครับพี่จ๋าพัดพาเรา ไม่ลงก็คือหน้ามืดแน่นอน ไม่เลี้ยวเล
อ้าว
ย
เลี้ยวอยู่แต่มันเบา
จบ double ครับ พี่จ๋าเราพัดพาจ้ะ
ตกลาย เป็นไอเนี่ย
โอ้จบโบกี้ก็ชนะแล้ว
เย่ เยี่ยม
ไม่ต้องพัดแล้วมั้ง คุณไม่เคยยิ้มอย่างนี้มาก่อนนะเพราะซีซั่นหนึ่งคุณไม่เคยชนะผมได้นะคุณยิ้มขนาดนี้เลยเหรอซีซั่นสอง เกินไปเป้าถ้าหลุมนี้เขาชนะนี่คือจบเลยนะปิดซีซั่นคือพี่จ๋ามาทำลายสถิติเลยนะคือถ่ายแค่2หลุมนะ ไม้อะไรครับเนี่ย
Speed X Dark Speed X ครับผม Dark Speed X Fairway 3ครับผม
โอ้โห ไม้ใหม่เขาดีจริง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลงสายเปล่า
เฮ้ย
ตกสายเปล่า
มันจะตกใจ
ลมมันหอบไปทางเนี้ย
กระบอก2ของทีมนักการนะจ๊ะ
กระบอกสองนะครับพี่จ๋า สวย
กระบอกหนึ่งครับ สู้หรือวาง
สู้เลย
งั้นกูจะได้วาง แบบวางใจนะกูจะได้วางใจ
สู้ทุกไม้อยู่แล้ว
สวยมากวัยรุ่น
เกินปุยมุ้ย
เอาละ
นี่โอ้โหหน้าตาย
โหยืนแอคนานเลยสัตว์คันนี้
เอามั่งอ่ะ
หลบลมหลบลม
รู้แล้วว่าตีตัดลมอันเนี้ย
140ใช่ไหม สวย เฮ้ย กิ๊ก
ขอฟินค่ะขอฟินขอฟิน
ออกไปนิดนึง เออ เอา ถือว่าดี ถือว่าดี
อุปสรรคมีไว้แก้ครับผม
ซ้ายนิดนึง
แค่นี้บอกเผื่อขวานิดนึงจ้า
ซ้ายค่ะซ้าย
ขวาก็น้ำเลย เฮ้ย
ข้าม
จุ่มปล่อยจุ่มปล่อยตกน้ำ สั้นว่ะ สั้นสั้น เอ้ยรอด หุย เฮ้ยได้กลับมา <laughs> โดนอะไรก็ให้วะเนี่ย ขึ้นสี่
ขึ้นสี่ก็พาได้นะ
double par เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยสวยว่ะ
มีสปินป่ะถ้าไม่สปินก็ไม่อยู่นะ
เรียบร้อย
อีเหี้ย
เฮ้ยสวยเลย โอ้โหแรงมาหน่อยวะนะ ติดขอบ
แย่ละแย่ละ
ไป โหลายยากมากนะฮะหลุมนี้
โอ้แค่ขึ้นก็ติดหญ้าแล้วอ่ะ ลงไหมลูกลงไป
เฮ้ยนิดเดียวลงอีกนิดเดียวอีกนิด
คงได้ไหม
แรง
คุณรู้จักคำว่า world class ไหมฮะ
อีกแล้วเหรอแต่ EP 1แล้วเนี่ยที่พูดเงี้ย
Run.
แรง กลับไปนู่นนะ
เฮ้ยพันห้า
สั้นไปนิดนึง
คิดนะครับ
คุณถ่ายไหมนะถ่ายทุกหลุมเลย
พัดพาไม่เข้ากิฟด้วยมาโบกี้ต่อเลยเพื่อชน
สู้เขา
มา จะได้ถ่ายต่อชนมาหน่อย
ถึงไหมคะ
เยี่ยมมาก มีโอกาสได้ไปต่อ
เลยนะ
สวยสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
น้ำหนักน้ำหนักไม่ขาดน้ำหนัก
ว้าว
เย้ double par จริงไอ้เหี้ยแม่ง
double par
คอนเทนต์ไงไม่อยากจบเร็วใช่ไหมวะ
ไม่สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพ
ตัดสิน ไม่ใช่เราไม่อยากให้จบเร็วไงที่มีผู้หญิงมาตีทีอยากให้ตีให้ครบไง
ตีครบใช่ไหม
เออ
ไปพาห้า คู่พี่จ๋าวันนี้เป็นไงบ้างวะ ได้ไหม
ตีดีค่ะตีดีอาจจะมีหลุดบ้างแต่คือก็เอาอยู่ค่ะเกือบหลับแต่กลับมาได้
ตีดี อุ้ย
เออ
ทีมผมมันอยู่ที่อะไรรู้ป่ะ
อยู่ที่
มันอยู่ที่cobra
เอ้ย
หวานเจี๊ยบ
เอ้ยนี่คู่หูคอบบ้านี่หว่าใช่ไหม
นี่ Dark Speed นี่เขา limited ปีแล้ว
อืม
อ๋อ แม็ก
มันเหมาะกับผู้ชายค่ะแต่เราเอามาตีแปลว่าเราไม่ใช่ผู้หญิง
ไม่เราเน้น
แปลก
คุณบอกว่าพี่จ๋าไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ
สวยงามไงเราเน้นความสวยงาม
ไม่ใช่ผู้หญิงเป็นผู้ชาย
ไม่ใช่
มันแท็บทุกวันนะ
<laughs> รู้ด
ไม่
ี
พาห้านะครับช็อตที่หนึ่งของทีมนักการ หูสวยจัด เท่จังวะ
ทีมผม
โอ้โหขายของชิบหาย
เวสนี่ถ้าโดนดี
ช็อตสองของทีมพิการนะครับ โอ้โห ตายห่า ครบบ้าอีกแล้ว
cobra
เออ
บราทีม
ช็อตที่หนึ่งของทีมเราไอ้เฮียเขาตีดีมาเลยนะมึงเอาดีๆนะเออ
นั่นน่ะสิ กูกลัวเนี่ยแหละ
ได้อยู่ได้อยู่
กระบอกสองนเพชรครับ ดี
ช็อตสองของทีมนักการนะครับ
เหลือระยะอีกประมาณ170สวย ไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนดีคลิกเข้ามา
กดสี่จ้า ไม่เป็นไร ช็อตสาม โอ้โหตีมาขนาดนี้
นะไม่ออกกล้องตีไม่ดีหรอก แต่ผมแพ้ช็อตโกงตูดเลยเนี่ย
มีกระบอกสองอยู่กลัวอะไรล่ะ สวยว่ะ
เออเพอเจอร์อะ
ถึงดิ
เครียดเลย
เมื่อกี้ยืนเผื่อซ้ายนะ เผื่อ
โอ้โหสวยว่ะ
พี่จ๋าตรงไปอีก
45
ครึ่งวง
ปลายลูกไปหน่อยวะ
ช้อนลูกจังวันนี้ลูกสั้นผมไม่ได้เลยช้อนลูกทุกลูกเลยอะ ทะลุปะ ทีมน้าลูกไหน
นี่ของเขาช็อตอะไรช็อต 5
เขายังเรียกไม่ได้ให้เรียกเขายังเรียกไม่ได้ช็อต4เราขึ้นเรา 5
ช็อตสี่ ใช้ลูกให้จ๋าดีกว่า
อ้าว
เก็บ6ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่30บัมไป
กระบอก2ครับช็อต6สวยนะเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ลองคิดไปเลยเยี่ยมมากโอ้ย ช็อต4ของทีมนี้ พัตเบอร์ดี้ ออกไปลงไปเลยไหลไปอีกไหลไป แฟนคลับพิการจะได้เสื้อไปหรือไม่ <laughs> ลูกพี่จ๋า ลูกพี่จ๋าอยู่ไหนอะ เอาเรียกซิเอาลูกไหน
มันจะต้องเลือกด้วยเหรอว่าเลือกพัดขึ้นดีวะ
ลงเพื่ออยู่รอดให้เขาลุ้น8พัตอะ
ไปแล้วลาก่อน
เยี่ยมมากผมไม่ต้องพัดนะวัยรุ่น double ไป
เราพัดพานะ
พัดพา
ว้า
เอ้
เรียบร้อย
ย
นี่ไม่ตั้งลายด้วยเอา
เออ
ตีเลยลง
เขาวางแผนว่ะ
วันนี้ วันนี้
เราเล่นลูกที่อะไรก็ไม่ดี
พี่การก็ ได้พี่จ๋าช่วยหลายช็อตนะวันนี้ถือว่าแบบ
ได้
บารมีคุณนี่ผู้หญิงหนุนนำจริงๆนะ
tag team คุณมาวันนี้ดีนะ tag team คุณดีมากวันนี้
ใช่ อ่ะ
ต้องมีแมตช์หน้าแหละ
เดี๋ยวใครที่ทายทีมชื่อทีม
เดี๋ยวนะก็มีอยู่แล้วแมตช์หน้าไม่ยอมหรอก
โอ้
ต้องมีอยู่แล้วแก้ตัวต้อง
เดี๋ยว
แมตช์หน้าไม่อ่อนนะ
แก้ตัว
เดี๋ยวต้องบอกกันนะบอกกับเพื่อนๆเลยนะว่าจริงๆวันนี้พี่จ๋าร่างกายไม่ได้พร้อมนะแต่ตีโคตรดีเลยอ่ะ
วันนี้
แอบไปแบบสลบไปด้วย
คือแบบแต่ละช็อตพลาดน้อยมากอะไรเงี้ย
ตอนนอนก็กอดไม้กอล์ฟไว้ค่ะ ไม่ปล่อยเลย
เราต้องเอามั่งแล้วนะ
เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวผมต้องไป ขัดฝีมือมาใหม่ มาสู้กับคุณผมจะไม่ยอมแล้วนะ
โอ้ คุณต้องใช้
EP หน้า
กระดาษทรายเบอร์หนาๆหน่อย ไอ้คม
ยินดีกับแฟนคลับพี่การเนี่ยนะครับ
เออ
ใช่
ที่ได้เสื้อไปเดี๋ยวไปลอง
เดี๋ยว
คนที่ตอบมาเดี๋ยวการจะไปสุ่มให้
ดูว่า เราแปะให้เลยสุ่มเลยประกาศดูท้ายคลิปเลยครับว่าใครได้
เสื้อ
เสื้อไปครับ
แล้ว EP หน้าน้องจ๋าไม่ว่างนะฮะจะเป็นน้องบอมมาตีแทนบอกก่อนเดี๋ยวมีแจกของรางวัลนะครับ EP หน้าแข่งกับบอมทีมผม ทีมเพชร
เหมือนเดิม
กับทีมละกันนะฮะ
จะซ้อมเลย
ใครชนะทายผลมารอบหน้ามีของรางวัลแจกแน่นอนครับผม ตอนนี้จะเป็นอะไรอุบไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนแต่แจก
ทายมาได้ทายมาได้
เกี่ยวกับโปเตโต้นี่แหละเนาะ
สนับสนุนโดย merchandise ของ Potato Merch นะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณจ๋าเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ๆค่ะ
ครับแล้วเจอกันเจอกันเจอกัน
ยอมแพ้แล้วครับยอมแพ้แล้วครับ
EP 3 EP 3ขอเรียนเชิญอีกนะครับ
ยอมแล้วครับ
ได้ยินดีค่ะยินดียินดี
สนามไหนเดี๋ยวให้คน
ไป
ว่ากัน
แพ้เลือก
โอเค
ค่ะโอเคบ๊ายบายค่ะฝันดีทุกคน
แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับผม
<laughs> ราตรีสวัสดิ์
สวัสดีครับ ตอนนี้เราได้ชื่อผู้โชคดีจากคลิปที่ไปเล่นที่นอร์เทิร์นรังสิตแล้วนะครับ เราจะมาแตะครับมีผู้โชคดีที่ตอบมาถูกนะครับ ที่ทายเป็นชื่อทีมการกับจ๋านะครับผม เราจะมาสุ่มกัน7รายชื่อ เริ่ม มิสเตอร์ อารีบาบา56นะครับผม เดี๋ยวผมจะติดต่อไปใน YouTube ในใต้คอมเมนต์ของคุณนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวรบกวนติดต่อมาที่ IG การโปเตโต้ได้เลยนะครับ Direct Message มาได้เลย DM มาได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ ได้เสื้อ Potato Space War ไปนะครับ จะได้แจ้งไซส์มาด้วย ขอบคุณครับ